ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง ชาวราศีธนูในช่วงนี้ งานรุ่ง พุ่งแรง โอกาสดี นำพาความสำเร็จ มาดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีธนูไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีธนู พยากรณ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2567 ดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนู ในยามนี้ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี โคจรเดินหน้า มีกำลังที่โดดเด่น จึงเป็นจังหวะรุ่ง ดวงชะตาพุ่งที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการคิดอ่าน ใครสมัครงานได้งาน ใครมีโปรเจกต์โครงการ การขอยื่นแบงก์จะผ่านอนุมัติ ใครมีโปรเจกต์โครงการ งานที่จะดิวลงตัวสำเร็จ หุ้นพุ่งกระฉูด เป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีธนูค่ะ ดวงชะตาชาวราศีธนู ประกอบกับวันที่ 2 เมษายน ดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนพันธุ เป็นมหาอุด เสริมหนุนในเรือนพันธุ แปลว่า รากหรือพื้นฐานของเดิมที่มีอยู่ งานเดิมที่ทำมา จะเป็นจุดนำพาขับเคลื่อนให้เดินหน้า ในสิ่งที่จะทำต่อไปให้สำเร็จทุกประการค่ะ มงคลเสริมดวงชะตา ควรมีอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีติดตัว หรือพระเศรษฐี เจ้าสัวติดตัว จะเป็นกำลังหนุนเสริมสื่อกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมหามงคล สีผึ้งฟันธงที่รวบรวมสีผึ้งจากครูบาอาจารย์ ในปีนี้ทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนวันสงกรานต์เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ หาโอกาสไปสรงน้ำพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เพื่อเปิดดวงชะตาเช่น หลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์ ควรใช้น้ำอบคันธมาศที่เป็นมหามงคลศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำอบที่ปรุงตามสูตรโบราณ สมัยรัชกาลที่ 4 จากหัวเชื้อน้ำอบผสมมวลเกสรดอกไม้ มงคล และน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์พันพิธี อบร่ำด้วยเทียนหอม ใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบตัวเสริมบุญราศี ส่งน้ำพระที่บูชาประจำบ้าน ส่งน้ำพระสงฆ์ที่วัด รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เป็นมหามงคล และในเดือนเมษายนนี้ วัดเจ้าอามจะจัดให้มีการส่งน้ำพระ ส่งน้ำเทพตลอดทั้งเดือน ขอให้เป็นมหามงคลหนุนเสริมเปิดดวงชะตาค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ